สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยว ในโครงการดุสิตา 1นะครับ อยู่ เส้นหัวหิน 112 นะครับ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเนื้อที่ 60 ตารางวานะครับ นี่บรรยากาศภายในโครงการนะครับ ฝั่งตรงข้ามของบ้านนะครับก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้าน ก็จะมี บรรยากาศจะเงียบๆหน่อยเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับ บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ 2/54 นะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน อันนี้ตัวบ้านนะครับ ตัวหลังคานะครับ จะเห็นได้ว่ายังไม่มีรอยน้ำรั่ว หรือฝ้าพังนะครับมาครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในบ้านนะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็จะเห็น พื้นที่เป็นห้องรับแขกนะครับ จะเห็น โต๊ะโซฟาทีวีนะครับ แล้วก็จะเหมือนมี ลักษณะคล้ายๆบาร์นะครับ บาร์เล็กๆนะครับ มีตู้ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับ มีเตานะครับ มีเตาแก๊ส มีที่ดูดควันตู้เย็นนะครับ ไมโครเวฟ เดินมาตรงเข้ามาไป ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นห้องนอน นะครับ ถัดมาข้ามตรงมานะครับ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นะฮะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำด้านในนะครับ ก็จะมองเห็นวิวด้านนอก แล้วก็ จะมีห้องน้ำด้านในนะครับ มีโซนอาบน้ำนะครับ เป็นโซนอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย นะครับ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศใต้นะครับ หันหน้าทางทิศใต้ บรรยากาศ เวลามองจากในบ้านนะครับ ออกไป ด้านหน้าบ้านก็จะเห็นบรรยากาศ นะครับ สำหรับลูกค้าครับที่สนใจนะครับ อยากมา ดูบ้านหลังนี้นะครับ ก็ ติดต่อเราครับ TP Property ครับ พามาชมถึงที่ ดูแลทุกอย่างนะครับ ทั้งสินเชื่อ นะครับ การเช่านะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ